สวัสดีพี่น้องมือนี้กะมาผู้ขาได้มาอัปเดตนะงานวันครูเพินวันจันทร์วันครูขึ้นมือหนีแต่วันครูในวันที่เจ็ดตุลาคมอื่นกัเป็นวันศุกร์เขาเนี่ยเป็นปกติเธรนว่าเป็นท่ายอาทิตย์เลยมันก็เลยจัดขึ้นในวันพระฮัสเลยกาอิ้ตามพี่น้องมือนีเพิ่นว่าจัดวันคู่ึ้น ก็คือวันครูก็มีประวัติแต่ก่อนนะพี่น้องประวัติต่กอนของเราก็คือมีในครูเขามาสิทธสอนก็คือวันที่เจ็ดนี่ครูคนทัพอิดของประเทศเขามาสอนในวันที่เจ็ดก็เลยชื่อเอาวันที่เจ็ดตุลานี่เป็นวันครูแห่งศาสตร์พี่น้องก็เลยได้จัดขึ้นในมนีมนีหงเฮียนบ้านนนสบุรเมืองสงขลาแขวงสมรรเขตเพื่นได้จัดพิธี มองความค้หาในครูพี่น้องเพื่อเป็นการระลึกถึงบุญคุณของครูที่ได้สิสซ้อนเฮามากก่เอเป็นน้ำจิตน้ำใจจากเล็กๆน้อยๆจากเด็กจากานักเรี้ยนนะพี่น้องเอาหอสิไปชมกันและก็ไม่นี้เพิ่วมายัางสิมีกิจกรรมก็เลยว่าเอาสิปไปชมว่าเด็กน้อยที่นี่เด็กที่นี่เพิ่น บบเกียดบอายที่สิเหกิกิจกรรมไปนะ้องไทยกาสเนอโตขึ้นมาอยากเล่นกิจกรรมที่ทางคณะพืนสเสนอ Okay. 怎么？<music> thank <laughs> you

ไมยังกัดดอกไม้กาดีใจไปเลนคือ เช้าน่นก็นเป็นกิจกรรมรวมๆนะพี่น้องกิจกรรมที่คู่เพื่อนได้ันนักเรียนได้มามอบของขคันให้ในคู่พี่น้องก็มีกิจกรรมเล่นเกมน้อยหนึ่งเพื่อเป็นการคึกคืนในการจัดพิธีมอบของขคัญให้คู่ในมือมือ,อเป็นวันศุกร์พี่น้องวันพักราชการก็คือพักผ่อนเนาะวันคูแห่งศาสกาแต่พักผ่อนแน,น่ให้คู่ได้พักผ่อนก็ยิงตามพี่น้อง เอาพวกขาก็จิได้จบคลิปพี่น้องอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องมีชิลีมิวสิกแล้วก็ส่องแสงดาวแชนแนลอย่าลืมเข้าไปติดตามแฟนเพจลาวบ้าน,นาเฮาอาพอนี้แสงดาวเพชรอุดมผูคาขอก่าบสวัสดีสวัสดี